ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องมาม่าตู่นะคะ วันนี้ช่างตู่ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต ราคาเนื้อเงินประจำสัปดาห์กันค่ะ ค่ะ เรามาอัปเดต ราคาเนื้อเงินประจำสัปดาห์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ราคาเม็ดเงินบริสุทธิ์ซื้อเข้ากิโลกรัมละ สองหมื่นห้าพันห้าสิบเก้า บาทค่ะ ขายออกกิโลกรัมละ สองหมื่นเจ็ดพันยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ ราคาต่อเม็ดเงินน้ำหนัก หนึ่ง บาทนะคะ ขายออกบาทละ สี่ร้อยสิบสอง บาท ซื้อเข้าบาทละ สามร้อยแปดสิบสอง บาทค่ะ ส่วนเนื้อเงินที่นำมาหลอมละลาย ขึ้นตัวเรือนทำเครื่องประดับ jewelry ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ขึ้นอยู่ที่ราคาเม็ดพลอย ราคาเพชรพลอยที่ประดับเข้าไปอีกค่ะ ตัวเรือนที่เรานำมาฝังอัญมณีฝังเครื่องประดับเพชรพลอย ส่วนมากก็จะเป็นเนื้อเงิน เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้คือเป็นสร้อยสังวาลประดับด้วยพลอยแทนซาไนท์ค่ะ ส่วนราคาก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะจะมีการบวกค่าแรงช่างเพิ่มเข้าไปค่ะส่วนเพื่อนๆท่านใดที่นิยมสวมใส่เครื่องประดับอัญมณีหรือเครื่องประดับเงินก็จะมีความเชื่อว่าเมื่อใส่เครื่องประดับเงินก็จะเรียกเงินไหลนองทองไหลมาค่ะ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ค่ะช่างตู่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องจะนำมาลงด้วยค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ